วันนี้เวลา 9:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนศาลาหกเหลี่ยมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงปลูกต้นไม้เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปี 2567 ร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวน 5 ต้นเป็นกล้าไม้ต้นนนทรีที่เกิดจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2506 จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการด้านต่างๆภายในงาน 4 เรื่องได้แก่ตามรอยพ่อสานต่อนนทรีทรงปลูกแสดงภาพประวัติศาสตร์และพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายหลังจากทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน 9 ต้นที่หน้าหอประชุมใหญ่ โครงการพัฒนาสวนพฤกษศาสตร์กำแพงแสนพื้นที่ 133 ไร่เพื่อเป็นอุทยานการเรียนรู้ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยเป็นแหล่งเรียนรู้พันไม้ในระดับประเทศและภูมิภาคอาเซียนพัฒนาพื้นที่สีเขียวตลอดจนสนับสนุนความเป็นกลางทางคาร์บอนให้กับประเทศไทย โครงการจัดตั้งสถานีวิจัยนานาชาติปากซองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างศูนย์สิรินธรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มูลนิธิชัยพัฒนาและมหาวิทยาลัยจำปาสักร่วมกันพัฒนาศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาพื้นที่สูงเมืองปากซองมาตั้งแต่ปี 2548 ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อวางแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างเหมาะสมและพัฒนาการปลูกพืชเมืองหนาวและผักเมืองหนาวที่มีราคาสูงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยจำปาสักและประชาชนรอบพื้นที่และเป็นการขยายกรอบความร่วมมืออย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขณะนี้ได้พัฒนาศูนย์ศึกษานี้เป็นสถานีวิจัยนานาชาติปากซองเพื่อพัฒนาทางการเรียนการสอนระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยจำปาสักถือเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกงานของนิสิตทั้งสองมหาวิทยาลัยและสองประเทศทั้งเป็นสถานีวิจัยในต่างประเทศแห่งแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สร้างแรงจูงใจและพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยทั้งในและต่างประเทศพร้อมส่งเสริมสนับสนุนโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์อีกด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจงรักวัชรินทร์รัตน์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย และจากนั้นเวลา 14:34 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดงาน อว แฟร์ SCI Power for Future Thailand ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้นโดยรวบรวมสหวิทยาการด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาจัดแสดงผ่านนิทรรศการ 6 โซนหลักได้แก่การนำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามจากนวัตกรรมของคนไทยขบวนรถไฟแห่งอนาคตให้เห็นภาพประเทศไทยในอีก 10 ปีข้างหน้าโซนจุดประกายความคิดสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจโซนเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตพร้อมแนะแนวอาชีพแห่งอนาคต โซนจัดแสดงผลงานวิจัยนวัตกรรมของคนไทยและโซนแสดงศักยภาพการผลักดันสตาร์ทอัพของไทยกว่า 300 บูธ นอกจากผลงานวิจัยที่น่าสนใจแล้วยังมีผลงานเด่นที่น่าสนใจอาทิหินดวงจันทร์จากยานอวกาศช้างเอ๋อ 5 ที่นำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนการเฉลยข้อความ TCAS และการแนะแนวอาชีพในอนาคต นอกจากนี้มีการแสดงโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์